เธอมาที่นี่ทำไม
ไม่ใช่เรื่องของนาย
ไม่ใช่เรื่องของฉันงั้นเหรอ คุณผู้หญิง โรงงานมีกำหนดผลิตวันศุกร์ส่วนโปรโมทกำหนดเอาไว้อาทิตย์หน้า ตอนนี้เธอยังไม่ได้ส่งดีไซน์สักแบบ เธอต้องการให้ฉันทำยังไง กระโดดน้ำตายเลยใช่ไหม
วันนี้เพิ่งวันพุธฉันส่งก่อนวันศุกร์ก็จบแล้ว
มีแค่ภาพสเก็ตไม่กี่แผ่นวันศุกร์จะส่งอะไร
มันเป็นเรื่องของฉันเรื่องของนายคือการลงโทษฉันตอนฉันส่งไม่ทันจุนจ้านชะมัดเลย
เมื่อไหร่เธอจะแก้นิสัยหัวร้อนสักที เธอเข้าใจการสื่อสารและการช่วยเหลือกันและกันบ้างไหม
ถ้านายยังยืนหายใจทิ้งอยู่ตรงนี้ฉันคงว่าต่อไม่ได้ ทำอะไรของนาย
มากับฉัน
จะไปไหน
เดี๋ยวก็รู้เอง
อ๋อ
จะยืนบื้ออยู่ทำไมเล่า เข้าไปสิ
ทำไมนายยังอยู่ที่นี่ล่ะ
ไม่มีเงิน
ตลกตายแล้วนะไม่มีเงินเนี่ยนะ
ฉันมีดีไซเนอร์ตัวปัญหาอย่างเธอ ฉันจะหาเงินได้ไหมเล่า คำว่าล้มละลายมาอยู่แค่เอื้อมแล้ว
นายพาฉันมาที่นี่ไม่กลัวเซียงหนานรู้เหรอ
รู้อะไร หล่อนไม่เคยมาที่นี่ สมองหมูของเธอคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่เข้ามาสิ
นาย นาย นายคิดจะทำอะไร เออ
ฉันจะทำอะไรได้ เธอคิดว่าไง
ฉัน
วาดรูปอยู่ตรงนี้เงียบๆล่ะ ฉันไม่รบกวน วันนี้บริษัทมีซ่อมไฟฟ้า อยู่นี่ดีกว่าอยู่ที่สวนนะ
ฉันไปโรงแรมก็ได้ ถ้าฉันอยู่นี่เฉิงเซียงหนานจะเข้าใจผิดแล้วก็มาหาเรื่องฉันอีก
เฉิงเซียงหนานจะเข้าใจผิดอะไร ฟู่ฟางซือ ฉันได้กลิ่นปีศาจในตัวเธอนะ หืม
นายนั่นแหละปีศาจ
วาดไม่ได้ก็บอกมาตรงๆเลยสิ จะปิดปากเงียบไว้ทำไม สาม
ก็ได้ ฉันจะวาดที่นี่ ไม่ไปไหนทั้งนั้น
อืม อืมอืมอืม
ผมไม่เห็นคุณเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ รู้สึกว่างและเบื่อมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่
หืม
คุณลาออกแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังทำรายงานให้จอยส์อยู่ล่ะ
ผมแค่ลาชั่วคราวเฉยๆ ทรัพยากรของจอยสำคัญสำหรับผมมาก ผมจะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้หรอก
โอเค
หยุดซนได้แล้วน่าอย่าดื้อ ผมทำงานอยู่
ฮาหราน
หืม
ฉันจะพูดกับหลี่ถังยังไงดี
คุณกลัวเหรอ
อืม ฉันไม่อยากให้คุณเจ็บปวดเพราะฉันอีกแล้ว ถ้าเกิดงานที่จอยส์สำคัญกับคุณมากแล้วก็
คุณวางใจเถอะนะ ผมจัดการเรื่องนี้ได้ หืม เออจริงสิ ในตู้เย็นมีไอศครีมโปรดของคุณอยู่นะ อยากลองชิมหน่อยไหม
ฉันไดเอทอยู่
ไดเอทเหรอ โอ้ยน่าเสียดายจังเลย เดี๋ยวผมไปโยนทิ้งก่อนนะ
<laughs>
<laughs>
วันนี้ฉันงดหนึ่งวันก็ได้
โอ้
<laughs> ไอศครีม
นี่เป็นดีไซน์ของ Bright Series สอง ที่โรงงานไม่พอใจกับสองแบบก่อนหน้านี้ ฉันอยากฟังความเห็นของคุณค่ะ
ยังติดต่อกับฟู่ฟังซืออยู่เหรอ?
เราคุย